สวัสดี วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม เข้าสู่วันสงกรานต์นะครับ หรือวันปีใหม่ไทยของเรานะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่น่าเก็บสะสมนะฮะถ้ามองผ่านๆก็นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะรู้เลยนะครับว่า เป็นรุ่นอะไรนะครับผม เพราะว่าคุ้นหน้าคุ้นตากัน นะครับ เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ นี่เลยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะพามาชมกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็คือพระพุทธชินราชนะครับผม วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อันนี้ก็เป็น รูปหล่อนะครับ นี่นะฮะ ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เปิดออกมาด้านในนะครับ ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อนะครับ นี่เลย นะครับ สวยสดงดงามนะครับ เป็น นี่นะรูปหล่อนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะมีแล้วนะครับผม อันนี้ก็มารีวิวให้ชมกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีตาสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ที่ติดอยู่ตรงประตูเข้า พระวิหารนะครับผม หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย สวยครับ นี่นะ โอ้ ก็ตอนนี้ก็สามารถเช่าหากันได้ที่วัดนะครับ แต่ตอนนี้ องค์ที่ผมเอามาให้ชมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นปีไหนนะครับ นี่นะครับ โอ้สวยจริงๆนะเนี่ย ก็ไปเลือกเลือกเช่าเลือกหากันที่วัดได้นะครับ ใครที่อยู่ พิษณุโลกหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับผม นี่นะ ใต้ฐานก็จะเป็นรอยตะไบตัดแบบนี้นะครับ นี่ ใครทราบปีทราบพศก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผม นะฮะ นี่ผมจะมาส่องให้ดูนะครับ นี่เลย โอ้สวยสวยงามมากครับ ก็เป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในโลก เลยก็ว่าได้นะฮะ ผมมีองค์ใหญ่อยู่นะครับผมเดี๋ยวพามารีวิวกันนะครับ อันนี้เอาองค์เล็กไปก่อน นี่เลยนะครับ น่าจะเป็นการหล่อแบบโบราณนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะฮะนี่ที่ที่ผมเคยบอกนะครับ เป็นข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับ ที่อยู่ตรงประตูหน้าวัดนะครับ ใครที่ไป สักการะก็ลองสังเกตดูที่ประตูเข้าวิหารนะครับผม นะครับ อาจจะเห็นนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนด้านหลัง นี่นะครับ สวยงามครับ ขึ้นคอได้เลยครับแบบนี้ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแบบนี้ นี่ครับ ทุกวันนี้ก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะนะครับ ให้เราได้เช่าได้หากันนะครับ นี่ สวยครับสวยนะครับ ก็พามาชมกันนะครับผมนะฮะ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งนะครับทางเลือกนะครับ สำหรับใครที่ สะสมนักสะสม ทุกท่านนะครับผม นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยกับอีกหนึ่ง นะครับวัตถุมงคลที่น่าสะสมคือพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นกำลังใจกับช่องน้องใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็จะสรรหา วัตถุมงคลใหม่ๆมาให้ชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ